You should see me in a crowd. I'm gonna run, there's nothing to
Baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.
I see you standing there in your Hulk outerwear and all I can think is where is the ring, 'cause I know you wanna ask, scared the moment will pass, I can see it in your eyes, just take me by surprise.
I see you standing there in your Hulk outerwear, and all I can think is where is the ring? 'Cause I know you wanna ask, scared a moment will pass. I can see it in your eyes, just take me by surprise. And all my friends, they tell me they see you're planning to get on one knee, but I want it to be out of the blue. So make sure I have no clues when you ask. Baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. Now we're having dinner, and baby, you're my winner. I see the way you smile, you're thinking about the aisle. You reach in your pocket, emotions are locking, and before you could ask, I answered too fast. And all my friends, they tell me they see you're planning to get on one knee. So now I can't stop thinking about you. I figured out of the clues. So now I, baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight Of a Hollywood movie. Ba-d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 a. No spoilers, please. Ba-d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 a. No spoilers, please.
Baby, take my hand, I want you to be my husband 'cause you're my Iron Man and I love you 300 baby. Take a chance 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie, baby.
ดีแรงนะนิดนึงดี โอเคเอาลองเอามือมาวางข้างหน้าสองข้างวางข้างหน้าสองข้าง
ได้
ดี
สอง สอง เดียวเองนี่บางมาแล้วเนี่ยเห็นปะ
ได้แล้วพี่
2 วิโฟกัสเตอร์ดิ
มาครับมาหนึ่งสองสามปกนะ ครับมองกล้องหมดเลยนะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนหน้านิดนึงนะ ครับ
จริงๆหันไปหน้าทางนี้ลูก
เดินเข้าเดินออก ครับอ่ะหนึ่งสองสาม ครับมองกล้องหมดเลยนะทุกคนครับหนึ่งสองสาม ครับ
ก็ยังมืดนะ
หนึ่งสองสาม
ไอ ไอ
หมอปัง ปังเฮ้ยทำไมไม่ปังอ่ะ ปัง
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
หมอบหมอบปัง
ปังเอ้า
วิน นั่งลงหมอบ อ่ะหมอบเอออ่ะขอโทษอ่ะ อ่ะหมอบหมอบเอ้ามีคนบุก
ชิชามารับขนมสิ
ชีชา
มาเอาขนมเร็ว
โอ้มีคนเอาขนมมาให้เร็วเต็มมือเลย โอ้โห
เรียบร้อยแล้วได้ท่าได้ที่แล้ว
โอ้โห สนุกเลยเหรอคะ วิชาศิลปะนะของน้องๆทั้งสองคน
ใช่จ้ะ
สวยมากเลยอะ
หมาตื่น
โอ้โห
เป็นเพื่อนกับชินจังเพราะชินจังชื่อชินโนสุเกะ
เออ เออ อันนี้นะคะ ฝีมือพี่โบนะคะ
ฝีมือพี่โบ
เออฝีมือพี่โบค่ะประมูลนะประมูล
อันนี้ของหมู
เออที่หมูของพี่โบครับหมูชื่ออะไรนะ
หมูอิโนสุเกะ
อาหารเย็นวันนี้นะคะ ขอบคุณแม่พี่โตนนท์มาก ๆ เลย ข้าวซอยนะคะ เป็นแบบรสชาติชาวเหนือแท้แน่นอน เพราะว่าคนเหนือทำเด้อแบบเป็นร้านที่กินแล้วยังไงก็ติดใจทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำเงี้ยว ข้าวซอย เข้มข้นมากเธอ
เพราะฉะนั้น
เศร้าสิเศร้า เอาไปเต่าเศร้าที่เศร้า
อันนี้เป็นไรท้องอืด เราเหมือนโกรธใครมา
อ่ะเศร้าเศร้า
ผู้รีดมาแล้วผู้รีด
อันเฮาเศร้า
เศร้าเศร้า
เศร้าเฮ็ด
เศร้ามันเศร้าเฮ็ด
แล้วคนคุยด้วยมองหน้ากันหน่อยดิ
โอ้ย ทุกคนตอนนี้นะคะ บ้ายอของพี่มิกทองระยะนะ เขาทำเป็นก๋วยจับยวนสำเร็จรูปแล้วสำเร็จรูปนะ <laughs> สำเร็จรูปแล้ว เส้นสด นี่มีทั้งรสไก่กระตอกกระตอกแล้วก็รสหมูอูดอูดด้วย เด็กก็ทานได้นะคะ เพราะว่า ไม่เผ็ดนะจ๊ะ เคี้ยวง่ายด้วยเพราะว่าเคยกินแล้ว <laughs> ไม่อยากจะอวด ทุกคนตอนนี้นะคะ บ้ายอของพี่มิกทองระยะนะ เขาทำเป็นก๋วยจับยวนสำเร็จรูปแล้วสำเร็จรูปนะ <laughs> สำเร็จรูปแล้ว เส้นสด นี่มีทั้งรสไก่กระตอกกระตอกแล้วก็รสหมูอูดอูดด้วย เด็กก็ทานได้นะคะ เพราะว่า ไม่เผ็ดนะจ๊ะ เคี้ยวง่ายด้วยเพราะว่าเคยกินแล้ว <laughs> ไม่อยากจะอวด ขอบคุณครับ
แม่ใคร แม่โบ
แม่ขันเปล่าใช่แม่ขันไหมคะ ใช่แม่ของขวัญไหม
แม่โบ
ใช่แม่ของขวัญไหมเดี๋ยว
รู้จักไหมของขวัญของขวัญรู้จักไหมเนี่ย
เดี๋ยวหล่นลูกของขวัญเดี๋ยวหล่น